ก็เปิดตัวไปเรียบร้อยครับสำหรับ AirPods รุ่นที่ 2 ของ Apple หลังจากที่มีข่าวลือมาปีนิดๆครับรุ่นที่ 2 ก็มาอย่างเป็นทางการสักทีครับจะมีอะไรอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาบ้างก็ไปดูกันเลยครับ อันแรกนะครับก็คือชิปตัวใหม่ชื่อว่า H1 นะครับขุมพลังของเจ้า AirPods ตัวใหม่นะครับที่ทาง Apple เนี่ยก็ได้เคลมไปว่าชิปตัวนี้เนี่ยใช้งานได้เร็วขึ้นและเสถียรกว่า AirPods 1 มากๆ อย่างการสลับอุปกรณ์ระหว่างการใช้งาน ที่รุ่นแรกจะมีปัญหาเรื่องการหน่วงจากการสลับสัญญาณครับ แต่รุ่นนี้จะทำได้ไวมากกว่าถึง 2 เท่าทำให้การใช้งานสลับระหว่างอุปกรณ์เนี่ยลื่นไหลมากขึ้นกว่าเดิมครับ จุดที่2นะครับก็ delay น้อยลงเมื่อเล่นเกมครับ จุดนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหามาอย่างยาวนานครับสำหรับหูฟังตระกูล True Wireless ที่เวลาเล่นเกมหรือว่าดูวิดีโอใน YouTube มักจะประสบปัญหาเรื่องเสียง delay ซึ่ง AirPods รุ่นแรกก็ค่อนข้างทำได้ดีในจุดนี้ แต่ว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยก็จะมี delay เล็กน้อยครับแต่ทางรุ่นใหม่นี้ครับ Apple ก็ได้เคลมมาเลยครับว่าสามารถลดปัญหานี้ได้ดีขึ้นถึง 30% จุดที่ 3 ครับที่อัปเกรดขึ้นมาก็คือสามารถเรียกใช้งาน Siri ได้ทันที ก็ถือว่าเป็นจุดอัปเกรดเล็กๆครับ ซึ่งในรุ่นที่แล้วเนี่ยการใช้งาน Siri ก็ต้องเคาะ 2 ครั้งที่หูฟังก่อนถึงจะเรียกได้ แต่รุ่นนี้ครับสามารถพูดให้ Siri แล้วก็ใช้งาน Siri ได้ทันทีเลยครับ จุดที่ 4 ครับก็คือการรองรับการชาร์จไร้สาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดขายของรุ่นใหม่นี้เลยครับ จากเดิมรุ่นที่แล้วก็ต้องชาร์จผ่านสาย Lightning เท่านั้น แต่รุ่นใหม่นี้ครับสามารถวางเคสเนี่ยบนแท่นชาร์จไร้สายได้เลยครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานเรื่องแบตก็มีอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับ ก็จะใช้งานได้นานขึ้นในการใช้คุยโทรศัพท์ แต่ก็ไม่มีอะไรแตกต่างจากรุ่นเดิมมากนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ Airpods 2 เนี่ยเปิดตัวมาที่เราเห็นก็มี 2 จุดหลักๆที่อัปเกรดแล้วครับ ก็คือชิปตัวใหม่ที่ทำงานได้ดีขึ้น และรองรับการชาร์จไร้สาย คนที่ใช้รุ่นแรกอยู่แล้วก็อาจจะรู้สึกเฉยๆครับ แต่คนที่ยังไม่เคยใช้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียว เพราะว่าวางขายถึง 2 รุ่นเลยครับ ก็คือรุ่นที่เป็นเคสแบบปกติไม่สามารถชาร์จไร้สายได้ก็จะอยู่ที่ 6,500 บาท ส่วนรุ่นที่ชาร์จไร้สายได้ก็จะมาในราคา 7,790 บาท อีกทั้งครับ Apple ก็ยังมีบริการสลักข้อความฟรีเฉพาะการสั่งซื้อออนไลน์เท่านั้นนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการสรุปเปิดตัว Airpods 2 จากทาง mercular.com ครับก็รุ่นนี้อาจจะไม่ฮือฮาเท่ารุ่นแรกตอนออกมาครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็น True Wireless ที่ไว้ใจได้ในเรื่องการใช้งาน แต่ก็มีข้อเสียบ้างครับในเรื่องของการกันน้ำที่ไม่มีมาให้ และเรื่องคุณภาพเสียงที่สู้แบรนด์อย่าง Bose B&O หรือว่า Jabra ยังเทียบไม่ติดเลยครับ ถ้ามีโอกาสนะครับทาง mercular.com ก็จะมารีวิวเจ้า Airpods 2 ให้ชมกันครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ